เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับ ภูเขาน้ำแข็งแห่งการฝึกปรือชั้นที่ 11 ถึง 20 นะครับ ก็นั่นแหละครับ เล่นไปแล้ว แต่ลืมบันทึกครับ ภาคด้วยอย่างดีเลย โอเค มาต่อกันในชั้นที่ 11 ครับ ชั้นที่ 11 นั้นมีกติการะบุไว้ว่าคุณสมบัติผู้สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วย แล้วก็ไร้สังกัดที่สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยนะฮะ ขอดูแป๊บยมหัว ไร้ปึ๊บ ตัวนี้เลย สีไม่ตรงไม่เป็นไรชั้นที่ 11 เล่นง่ายอยู่ ว่าจะเปิดกาชายังไม่ได้เปิดเลยครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดสัก10 สเต็ปนะสำหรับกาชาอิกาคุชูเฮ แล้วก็คุณอิบะ โอ้ย เกิดมายืนกลาง map เลยโดนตีเลย ปกติมันต้องยืนริม map ไง เกิดมาถึงยืนกลาง map อะ แล้วก็ทางเกมยังไม่ได้แก้เรื่องนี้เลย ผ่านแล้วครับ เจอบอสตีบอสก่อน ง่ายๆ โอเค
素敵な夜を。
ชั้นที่ 11 ผ่านไป มาต่อกันเลยชั้นที่ 12คุณสมบัติผู้สังหาร ความเสียหายสังกัดควินซี่ผู้สังหารไร้สังกัด สังหารไร้สังกัด ควินซี่ปึ๊บ S not S not จริงๆผมนึกว่าเป็นผู้หญิงนะ คือหน้าตามันผู้หญิงมากเลย ผมยาวด้วย โอเค เจอบอสครับ ใสๆ จบไปสำหรับชั้นที่ 12
すすべもないね。
ชั้นที่ 13 ครับ สีฟ้ายมทูตสีฟ้า ยมทูตสีฟ้าใครก็ได้อันนี้เล่นไปแล้วตัวนี้แล้วกันตัวนี้ยังไม่ได้เล่น อยากได้ชูเฮไอ้ท่าปลาพลังมันเท่ดี ลืมว่าท่าสองของ โซชิโร่เป็นท่ายาว ท่ายาวคือกดทีเดียวพอแล้วก็ปล่อยให้มันตีไปครับ หรือเราจะออกก่อนหน้านั้นก็ได้นะฮะ ก็สามวางบอแข็งค่อนข้างมีประโยชน์เยอะนะฮะ ปีกโคตรยาว ชั้นที่14ผู้สังหารอารันคาหัวหน้าหน่วย ผู้สังหารอารันคาสังกัดหัวหน้าหน่วย หรือเอาใครดี นี่ก็ได้นี่ก็ได้จะได้ตรงของตรง ของตรงแต่สายไม่ตรง <laughs> ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ของตรงแต่สายไม่ตรง โอเค ถ้าสองค่อนข้างมีประโยชน์เนี่ยสำหรับตัวเนี้ยผมว่านะ ถ้าสามก็ดีครับเพราะถ้าสามมันจะรวบศัตรูมาอยู่ในวงนะ อยู่ไหนเนี่ยบอส โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ตาย จบไปสำหรับชั้นที่14ครับ
こんなもんやろ。
มาต่อกันเลยในชั้นที่15ชั้นที่15สีเขียวผู้สังหาร อารันคาเอสปาดานะฮะ สีเขียวสังหารอารันคาเอสปาดากดปึ๊บ เดี๋ยวดูก่อนผมเลือกตัวไหน อ๋อตัวนี้มันขึ้นอยู่ โทชิโร่ทะเลทราย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เก่าจัดอะโทชิโร่ทะเลทราย โอ้ การหลบก็ค่อนข้างมีปัญหาครับ skill ก็ค่อนข้างมีปัญหา โอ้โอ้โอ้ อุ้ยนี่นะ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  โคตรหยามครับเอาตัวเก่ามาเจอกับตัวที่ ไม่ถึงขั้นเก่านะตัวนี้ ออกใหม่ซะด้วยซ้ำ ดาวแดงก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ดาวแดงแบบเก่านะ โอเค ผ่านไปสำหรับชั้นที่15นะ <coughs> ชั้นที่16จัดมา ปัญญาหรือว่าสีส้มครับแล้วก็ยมทูตสีส้ม อีกคาคุแล้วกัน <coughs> ปึ๊บเข้าให้ ปึ๊บเข้าให้ โอ้สอง skill ผ่าน อุ้ย โอเคเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อีคาคุไวครับพุ่งได้ดีมากครับ ถ้าสองค่อนข้างดีครับ ลองเอาไปเล่นในสังเวียนดูค่อนข้างโอเคนะเล่นได้ดีมากเลย นี่ <coughs> ส่วนตัวอยากสะสมอิคาคุครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเยอะ อิคาคุชูเฮรู้สึกว่ามันมีน้อยนะยิ่งอิบะยิ่งมีน้อยมาก ชั้นที่17ฮะ สีฟ้าหรือว่าฟาร์มเร็วผู้สังหารหัวหน้าหน่วยฮอนโล มีหลายตัว เอาตัวนี้แล้วกัน เวลม่วงแล้วทรงพลัง อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ ทีเดียวอยู่เลยครับ <coughs> จบไปสำหรับชั้นที่17นะ ชั้นที่18ครับ สีเขียวแล้วก็ยมทูตครับ สีเขียว ยมทูต ชั้นนี้ไม่ได้ล็อก เอาเบียคุยะ เบียคุยะไปหรือยังวะ น่าจะไปแล้ว เอาตัวนี้มั่ง อ่าฮะ จบ อยู่มัดใสๆ จบไป ตัวนี้เล่นได้ดีนะ แล้วก็ drop หยาดน้ำดีมากครับ drop หยาดน้ำเยอะฮะ นอกจากเยอะแล้วไปลิงก์ drop หยาดน้ำด้วย เผื่อใครแบบไม่อยากเล่นน่ะ ก็เอาไปเล่นลิงก์ได้ฮะ ชั้นที่19ครับ ยมทูตผู้สังหารยมทูตฮอนโล ทูตฮอนโล ยมทูต ปั๊บเข้าให้ ก็มีเยอะอยู่ เอาใครไปดี อิจิโกะม่วง ตัวนี้ยังไม่ได้ออกโล ตัวนี้ก็ได้ จิโกะม่วงที่ใส่ของสีเขียว โอเค ถ้า3 skill เดียวเอาอยู่เลย แล้วก็มาถึงชั้นสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ ชั้นที่ 20 ครับ ชั้นที่ 20 เป็นการล็อกตัวละครนะฮะ ก็คือเล่น จะโดนล็อกนะฮะ ตัวละครที่เอามาเล่น กำลัง สีล้วนสีแดงผู้สังหารไร้สังกัดฮะ สีแดงสังหารไร้สังกัดปึ๊บ มีประมาณนี้ ผมจะเอางินมาเล่น
ようこそ。
โย่
ほんの気持ち、
จบไปชั้นที่ 1 หอที่ 1 ล็อกที่ 1
今宵も
เอาดอกไม้ไปกิน
始まりや。これは君にあげるな。
ถือมาตั้งเป็นช่อให้ดอกเดียว อะไร จบไป งินเจองิน
ほんの気持ち。ご大きな。
เรียบร้อยครับ จบไปสำหรับชั้นที่ 11 ถึง 20 นะฮะก็เดี๋ยวมาต่อกันในชั้นที่
もらえた？
21 ถึง 30 ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะเปิดกาชาเร็วๆนี้แน่นอนฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ